เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาเปิดตู้กาชากันเนาะอันนี้ตู้กาชาใหม่ล่าสุดจากสงครามเลือดพันปีนะครับ ตัวละครมาใหม่ทั้งหมด 3 คนนะครับซุยฟงฮิสึกายะ แล้วก็โคมามุระนะครับ ทั้ง 3 ตัวละครเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดจากตู้กาชาสงครามเลือดพันปีนะเป็นตัวละคร limited นะครับจะไม่ออกจากตั๋วฟรีปกติ และจะไม่ออกจากการร่วมตู้จากซีรีส์อื่นๆยกเว้นซีรีส์สงครามเลือดพันปีนะ ตั๋วฟรีออกแค่ตั๋ว Brave โบนัสตั๋วใบดีเท่านั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันในคลิปวิดีโอนี้ว่าผมจะได้ใครบ้างนะ ก็ เรามีงบในใจอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็มีตัวในใจอยู่แล้วด้วย <laughs> มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะได้ไข่เนาะ step ที่1ไป step แรกได้ลุ้นเลย ขอใหม่เลยได้ไหม
源流斎殿が命を懸けた
โอ้ ไม่ใช่เอ้ยใช่ดิใช่
戦いに、わしが命を懸けぬ理由などあるものか。
โอเคโคมามุระ นึกว่าไม่ใช่ อู้ step แรกนี้ ตัวใหม่เลยโอ้โหโล่งใจไปปอดหนึ่งเลย มีเบิ้ลไหมมีเบิ้ลไหม
豪華の優越、味わうがよい。
โอ้5/5ทันทีครับนะ <laughs> พูดถึงปู่นะคนมาแล้วพูดถึงปู่ว่าปู่ออกให้เลยนะ5/5ไปเลย อ่ะต่อไปนะ PVP มาแล้วขอ พ่อหนุ่มรูปหล่อกับสาวสวยได้ไหม โอ้โห บินมันหนึ่งตัวใจคอไม่ดี ไม่ดีจริงๆด้วย นะโอ้โหออกเป็นสีดาว <laughs> ขอพ่อหนุ่มปุ๊บพ่อหนุ่มออกให้เลยนะแต่เป็นสีดาว step ที่3เป๊ะเถอะแบบเนี้ย สกิชิมะครับการันตี5ดาวขั้นต่ำ2ตัวละครมาดูกัน
雑魚に握らす刀は。
เหลืออีกตัวหนึ่ง ต้องมาลุ้นกันอีกว่าอีกคนหนึ่งเป็นใคร
ようこそ。
ไปแม่งไปออก step ที่10เอ้ยไปออกตัวสุดท้ายเลยหรือเปล่าเนี่ย ตัวที่10เลยอะ
お前たちの抱く
โอ้โหยูฮับบัต โอ้ทำไม ออกแต่ PVP <laughs> ครึ่งต่อครึ่งกับ PVP อ่ะโอ้โหแล้วออกมาแบบแต่ละตัว เศร้าๆเลย ขอโทชิโร่ขอซุยฟง ได้ลุ้นอีกแล้วเป็น
お前たちの抱く希望。
ขอเบิ้ลได้ไหม ขอเบิ้ลหน่อยเถอะ ไม่เบิ้ลว่ะดูทรง ยูฮาบักอีกแล้ว โทชิโร่ พี่รอนายอยู่นะออกมาให้หน่อยนะไอ้หนู
源流祭殿が命を懸けた
อ้าวโคมามุระ
戦いに、
อีกแล้ว
わしが命。
ผมว่ามันมุ่งให้ผมไป PVP ป่าวะ <laughs> เบิ้ลหน่อย นายจ๋า เบิ้ลให้หนูหน่อย โอ้ไม่เบิ้ลเลย step ที่6ป่ะ เฟก โทชิโร่ซุยฟง
挽回に心がない。
โอเค
そんなこと本気で言ってんのか。
มาละ ฮิสึกายะโทชิโร่ครับ โอ้ใช้ได้เลยวันนี้นะ ขอซุยฟงอีกคนปิดจ็อบนะ น้องอุตส่าห์มีร่างที่เท่ร่างเก่งๆสักที โอเค ได้โทชิโร่ด้วยนะ วันนี้ผมจะเก็บเสียงนิดนึงนะครับพอดีเจ็บคอนิดๆมา ต่อไป step ที่7ซุยฟง รูป art อุตสาห์เท่ด้วย แต่คอไม่ดีเลยหนึ่งตัวโอ้ fake เอาให้อีกแล้ว ซุยฟงได้ไหม
挽回に心がない。
ฮิสึกายะโทชิโร่อีก
そんなこと本気で言ってんのか。
หนึ่งตัวครับเอามาเพิ่มคัมภีร์ เฮ้ย รู้สึกว่า ดวงตู้ฉลองครบรอบ9ปีผมเนี่ยไม่ได้เนาะไม่ได้คิมบาจิไม่ได้เกมมี่ มาออกดวงนี้ให้วะมาตู้นี้ให้
あまり。
ใครที่ดวงไม่ดีกับตู้9ปีก็ขอให้ดวงดีกับตู้นี้แล้วกันนะแบบผมเนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคเลยนะตอนนี้รู้สึกโอเคเลยแต่จะโอเคกว่านี้นะถ้าเกิดมีซุยฟงด้วย <laughs> จะถือว่าสุดมากเลยถ้าเราได้ซุยฟงด้วยนะ แล้วจะได้หรือเปล่า
雑魚に握らす刀。
ทีนี้ไม่ย้ายอีกแล้ว <laughs> เพิ่มไหม อยากได้ซุยฟงอ่ะจบไป step ที่9เราตั้งเป้าไว้10 step ดูซิว่าจะปิดแล้วโอ้5ดาวออกบ่อยมาก ซุยฟง
僕はクインシーだ。
โอ้ย พินซี่อีกแล้ว <laughs> มีไหม
あんた。
โอ้ยมาอีกแล้วถึงตาย เห็นนัดเลวานปุ๊บจะตายเลย <laughs> step ที่10มา น้องหนู ปิดแบบสวยๆหน่อยซุยฟง ขอปิดแบบสวยๆ
雑魚に握らす刀。
ออกบ่อยนะพี่อะ ออกบ่อยมากเลย คมไอ้นิมยะนิมยะจะไปโคมูระละ มีเบิ้ลไหม เบิ้ลหน่อย โอ้ไม่เบิ้ลเลยวะ <coughs> แถมแล้วกันแถม150ขอซุยฟง5 ดาวถี่มาก เป็น
あんた。
โอ้ ตายเลยครับ จริง เจ้านะถึงตายตายเลย เห็นแล้วอยากตายเลย มีอีกไหม นั่นแหละ <laughs> เจ้านะถึงตายตายจริงๆนะ เราโดนไปเท่าไหร่แล้ว ผมอยากได้น้องซุยฟงอ่ะ <laughs> สุดท้ายจริงๆละนะแถม200 200จบนะสวยๆสวยๆเลย เป๊ก โอ้โห ปิดได้เจ็บ <laughs> ไม่ต่อถือว่าโอเคได้ไม่ต่อเพิ่มโอ้น่าเสียดายอะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปสรุปตัวละครที่ผมได้กันนะครับและนี่คือตัวละครที่ผมได้รับมานะก็ตั้งแต่โคมามูระเนาะอันนี้ถือว่าออก5ดาวดีมากนะออกทีเลยนะครับก็ เปิดไปเท่าไหร่12 step ใช่ไหม12 step ผมได้ทั้งหมด13ตัวละครนะครับคือ ได้เยอะกว่า step ที่เปิดอีกนะแล้วก็แน่นอนว่าได้ตัวละครใหม่นะครับหน้าตู้ถึง2ตัวละครด้วยกันแล้วก็มาในรูปแบบอย่างละ 2/5 นะ หลังๆนี้ไอ้นิมยะกับนัทเลวานี่ออกทีเลย <laughs> ถ้าเกิดผมหยุดตั้งแต่โทชิโร่นะอันนี้เราไม่รู้อนาคตอยู่แล้วนะอันนี้ก็แค่แบบเรื่องสมมตินะถ้าเกิดผมหยุดตั้งแต่โทชิโร่เนี่ยโคตรคุ้มเลยนะครับอันนี้ผมต่อเข้าไปนะถ้าเกิดยิ่งต่อมันก็มีความเสี่ยงเนาะว่าจะได้หรือไม่ได้ได้ก็ดีไม่ได้ก็เจ็บๆไปเพิ่มความเจ็บนะแต่ถามว่าผม happy กับที่ผมได้หรือเปล่า happy นะอันนี้ผมรู้สึกโอเคเลยจากที่ผมเสียไปเนาะก็ได้ตัวละครตามที่ หวังไว้นะเกือบจะสุดแล้วแต่ก็ไม่สุดนะขาดน้องซุยฟงนะอยากได้ซุยฟงเหมือนกันแต่ หลังๆเพชรผมเนี่ยมันเริ่มต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆแล้วนะเราก็ต้อง มีงบเอาไว้นะอย่าเกินงบตัวเองเกินไปนะอันนี้ก็เกินนะเกินไป2 step นะก็แบบนี้อยู่แล้วปกติผมก็ชอบแบบ ถ้าไม่ได้ก็ต่อ150 200 <laughs> เรื่องประจำของผมอยู่แล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในการเปิดตู้กาชาสงครามเลือดพันปีของผมเนาะเพื่อนๆคนไหนที่จะมาเปิดตู้กาชานี้ก็ขอให้โชคดีกันนะขอให้ได้ขอให้โดนนะยิ่งใครที่แบบเจ็บตัวมาจากตู้กาชาฉลองครบรอบ9ปีเนี่ยขอให้ตู้นี้เป็นตู้ที่ดีของคุณแล้วกันนะครับก่อนจากกันฝากกันไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยมีการเปิดระบบสมาชิกด้วยนะเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับ ถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปหรือพูดจาไม่ถูกใจเพื่อนๆแต่อย่างใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ